ด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้ง ถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจ หนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอ ก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน
สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูกวางนะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกที่เราได้พบกันนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ on demand นะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นักเรียนจะได้ทราบถึงเหตุผลของการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะครับ จะมีปัจจัยใดบ้างที่เกิดความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ และทำไมบรรดาเหล่าขุนนางนะครับ แล้วก็ราษฎรนะครับ จึงพร้อมใจกันอัญเชิญให้เป็นกษัตริย์ปฐมกษัตริย์นะครับ พระองค์แรกของราชวงศ์จักรีนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ รัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะครับ เหตุผลแรกก็คือที่ตั้งของกรุงธนบุรีเนี่ยไม่เหมาะ เพราะอยู่ในท้องคุ้งนะครับ น้ำเซาะตลิ่งพังอยู่เสมอนะครับ จึงไม่สามารถสร้างถาวรวัตถุต่างๆได้นะครับ เหตุผลที่2นะครับบริเวณพระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับคับแคบก็คือว่าจะมีวัดขนาบอยู่ทั้งสองข้างนะครับ ข้างแรกคือเป็นวัดแจ้งก็คือวัดอรุณนะครับ และอีกข้างหนึ่งคือเป็นวัดท้ายตลาดก็คือวัดโมลีโลกยการามนะครับทำให้ไม่สามารถขยายเขตพระราชวังให้กว้างขวางออกไปได้เลยนะครับ เหตุผลข้อสุดท้ายนะครับก็คือฝั่งกรุงเทพนะครับ มีชัยภูมิที่เหมาะนะครับ เพราะมีแหล่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นคูเมืองทั้งทางด้านตะวันตกแล้วก็ด้านใต้นะครับ ประกอบกับพื้นที่นอกคูเมืองเนี่ยเดิมเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับข้าศึกจะยกทัพมาในด้านนี้ได้ยากนะครับ ที่ตั้งธนบุรีเนี่ยไม่เหมาะ เพราะว่าอยู่ในท้องคุ้งน้ำเซาะตลิ่งพังอยู่เสมอนะครับ จึงเป็นเสมือนเมืองอกแตกนะครับข้าศึกยกทัพมาตามลำน้ำก็สามารถเข้าถึงใจกลางเมืองได้โดยง่ายเลยนะครับ มาถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรนะครับ มีเส้นทางออกสู่ทะเลนะครับแล้วกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ มีที่ตั้งไม่ไกลจากปากแม่น้ำก็จะมีแม่น้ำอะไรครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไหลผ่านเมืองลงสู่ทะเลอ่าวไทยทำให้การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยมีความสะดวกด้วยนะครับ และก็รวมไปถึงทำเลที่ตั้งเนี่ยก็จะอยู่ในเส้นทางการค้าระหว่างจีนกับอินเดียนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำไหลสายไหลผ่านออกสู่ทะเลบริเวณอ่าวไทยนะครับ ก็คือทำให้เป็นประโยชน์ต่อการติดต่อค้าขายนะครับ อีกทั้งยังมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการทำนาอีกด้วยครับ ข้อต่อไปนะครับ มีลมมรสุมพัดผ่านทำให้มีฝนตกชุกนะครับทำให้พื้นที่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะแก่การเกษตรนะครับ สามารถทำการเพาะปลูกได้ผลดีทำให้การเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ เจริญก้าวหน้า เป็นศูนย์รวมของการขยายตัวทางด้านวัฒนธรรมนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ทรงพระปรีชาสามารถด้านการทำสงครามตั้งแต่สมัยธนบุรีแล้วนะครับ พอมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยพม่ายกทัพหวังจะเข้ามาโจมตี นะครับ พระองค์เนี่ยก็ได้ยกทัพออกไปป้องกันนอกพระนครนะครับ ไม่ให้กองทัพเนี่ยยกมาประชิดพระนครได้ทำให้กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ มีความมั่นคงและเป็นราชธานีของไทยมาจนกระทั่งปัจจุบันเลยนะครับ การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ทรงโปรดให้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี มาตั้งทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ในสมัยธนบุรีตอนปลายนะครับ บ้านเมืองเนี่ยเกิดความขัดแย้งทางการเมืองภายใน สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือว่าทองด้วงนะครับ ก็ได้ยกทัพเข้ามาปราบปรามจนสำเร็จ บรรดาขุนนางและก็ราษฎรนะครับ จึงพร้อมใจกันอัญเชิญเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พศ 2325 นะครับ ขณะมีพระชนมายุได้ 46 พรรษา และในรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้ถวายพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช การสร้างพระบรมมหาราชวังนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจ และเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ และอัญเชิญพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่พระองค์อัญเชิญมาจากเวียงจันทน์นะครับ เมื่อคราวที่ไปทำสงครามกับลาวในสมัยธนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญมาประดิษฐานในเมืองหลวงแห่งใหม่ เป็นการฟื้นฟูขวัญและกำลังใจให้แก่คนไทยในยุคนั้นนะครับ ที่จะสร้างชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับนักเรียนเราจะมาเจอกันในหัวข้อเรื่องการพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองนะครับ นักเรียนจะได้มารู้นะครับว่าการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับว่าการปกครองเนี่ยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ มีการปฏิรูปการปกครองทั้งหมดกี่ครั้งกว่าจะได้เป็นการปกครองในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ